กำลังจะปล่อยแล้วครับ เอาน้ำใส่เข้าไปก่อน เพื่อให้มันคุ้นเคยกับน้ำก่อนนะครับ นี่คือแหล่งน้ำที่เราจะปล่อยปลาบึก วันนี้ได้มา 20 ตัว
2
22 ตัว ไปแล้ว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 ปล่อยไปแล้ว นี่ปลาบึกเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้สิปล่อยปลาบึกครับ ซื้อมาจากกรมประมง สุรินทร์ เอาแม่ ปล่อยออกไป ยังไม่ปล่อยนี่ ทำไงให้มันลึงไอ้คุ้นกับน้ำนี่ ลึงน้ำอะคุ้นน้ำ <laughs> กำลังปล่อยปลาบึกครับ ปล่อยปลาบึก ออกมาแล้วออกมาแล้ว วันที่ 8 กรกฎาคม 2564 นะครับ ทำการปล่อยปลาบึก ทั้งหมด 22 ตัว เราได้พันธุ์มาจากกรมประมงจังหวัดสุรินทร์ นะครับ พ่อใหญ่ปล่อยปลาบึกแล้ว ปลาบึกเด้อบึกบึกบึก
น้องบึก
ตัวใหญ่พอสมควรนะนี่ อันนี้ราคาตัวละ80
เดินได้
บาทเนาะ ใช่ไหมพ่ออ๋อไม่ใช่สิ
80
ตัวละ80 บาทครับ ตัวละ80 บาท ตัวใหญ่พอสมควรเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ อ่ะ ปล่อยลงแล้วครับ ปลาบึกนะครับ เรามาดูกันว่าอีกกี่ปียังสิได้กินเด้อ <laughs> ไปแล้วปลาน้องบึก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  ตรงนี้คลองนี้ลึก ประมาณ 2 เมตรเนาะพ่อเนาะ
2 เมตร
2 เมตรนะครับ ปล่อยลงไปในคลองที่ลึกประมาณ2 เมตร ไปแล้ว
และที่นาอีก4 ไร่แต่น้ำเต็ม
ไปแล้วครับ น้องบึก กระโดดเล่นน้ำตรุมตรุมตรุมไปแล้วครับ คลองนะครับ คลอง เชื่อมกับที่นา คงต่อไปก็หากินตามที่นานี่เลยจ้า